อ่ะสวัสดีครับผมมาวันนี้เจออีกแล้วในรายการบอลเต็งหน้า YouTube วันละตัวในวันที่ ยี่สิบ เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองวันนี้จัดมาแล้วหนึ่งคู่นะผมบาเยิร์นเจอกับแมนยูนั่นเองคู่นี้ดูไม่ยากนะคู่นี้บอกเลยเล่นไม่ยากแน่นอนดูไม่ยากแน่นอนผมต้องบอกเลยว่าบาเยิร์นเนี่ยฟอร์มกับแมนยูตัวเนี้ยกล้าพูดเลยว่าคนละเวลกันก็ว่าได้นะเพราะตอนนี้แมนยูนะเละเทะไปหมดแล้วคู่นี้บอกเลยว่ายังไงก็บาเยิร์นนะบอกเลยว่ายังไงก็บาเยิร์นแมนยูหมดสิทธิ์ชนะแน่นอนยิ่งเล่นเดือนด้วยนะในบ้านก็ต้องบอกว่านะเล่นดีไหมแมนยูก็ไม่ได้เล่นดีนะนะล่าสุดก็อ่าสงครามประมาทไปแล้วก็แพ้คาบ้านไปนั่นนี้มองว่าแมนยูยังเละเหมือนเดิมคู่นี้ต้องบอกเลยว่านะคนดูบอลจริงๆไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องดูอะไรมากนะไม่ต้องดูอะไรมากนะแมนยูกับบาเยิร์นคู่นี้ยังไงก็บาเยิร์นกินขาดแน่นอนและบาเยิร์นเล่นในบ้านด้วยมองว่าเละแน่นอน สามศูนย์ สี่ศูนย์ มีแน่นอนบาเยิร์นคืนนี้รอดูได้เลยนะผมคู่นี้จัดไม่ได้ต่อบาเยิร์นลูกควบลูกครึ่งมองว่ายังไงก็กินเต็มนะฝากด้วยแมนยูเละแน่นอนนะฝากด้วยแล้วกันสำหรับบอลเต็งวันนี้นะอ่าใครตามบอกเลยนะรับทรัพย์แน่นอนบาเยิร์นวันนี้มาแน่นอนแมนยูบอกเลยว่าไม่เอาเอาอะไรนะช่วงนี้บอกเลยว่าแมนยูยังไงก็แพ้อ่าฝากไว้ด้วยด้วยนะฝากไว้ด้วยสำหรับนะคู่นี้จัดได้ต่อบาเยิร์นหน้าบ้านมองว่านะผมมาแน่นอนแมนยูน่าจะเละนะคืนนี้น่าจะเละแน่นอนก็ฝากไว้ด้วยบอลเต็งวันนี้นะ YouTube นะฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้จัดคู่ไหนไหมรอติดตามไว้เลยแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ